สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกห้าท่าลดอาการปวดตึงสลักเพชรกันนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เราเริ่มจากท่าแรกครับ ครับประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง และหายใจออกครับก้มพับตัวลงไปมือจับที่ฝ่าเท้ายืดพลังนะครับหายใจเข้าเงยหน้าขึ้นยืดหลังหายใจครับค่อยๆพับลงไปดึงข้อศอกต้นแขนไปข้างหน้ายืดหน้าอกค่อยๆเลื่อนหน้าผากลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง และหายใจออกครับ พับขาด้านขวาขึ้นมาเป็นครึ่งดอกบัว ครับ ประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่ง และหายใจครับพับตัวลงไปด้านหน้าครับมือจับฝ่าเท้านะครับดึงข้อศอกยืดไหล่ยืดหน้าอกค่อยๆพับตัวลงไปอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง และหายใจออกครับมือจับหน้าแข้งขวาครับขยับ ส้นเท้าไปข้างสะโพกนะครับเข่าด้านขวาเฉียงออกไปด้านข้าง ครับหายใจเข้ายกแขนด้านขวาขึ้นมือซ้ายอยู่ที่พื้นด้านข้างฝั่งซ้ายหายใจครับพับมาข้างหน้าครับขยับไตมือเขาไปข้างหน้า พับนะครับ พับมาตรงกลาง ดันสะโพกบั้นท้ายด้านซ้ายออก หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น และหายใจครับขยับมือขวาพื้นฝั่งขวา หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นหายใจออกพับลงมาทางด้านขวาครับเฉียงขึ้นนะครับไต่มือและเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยืดแขนพับตัวลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้าพยุงตัวเองขึ้นมาครับ และหายใจออกหายใจเข้าครับ ไขว้ขาด้านขวามาทางซ้าย ประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่ง และหายใจครับพับลงไปมือจับที่ฝ่าเท้ายืดอกดึงข้อศอกยืดไหล่ค่อยๆพับตัวลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง หายใจเข้ามือสองข้างครับวาดไปด้านหลัง หายใจเข้าขยับขาด้านซ้ายมาทางขวาแล้วหายใจออกหายใจเข้าพลิกบิดสะโพกขวาไปทางด้านซ้าย บิดตัวต้านมาทางขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ากลับขึ้นมาครับและหายใจออกครับ ขยับ ส้นเท้าด้านซ้ายสูงกว่าเข่าขวาขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง และหายใจออกประสานมือสองข้างไปด้านหลัง หายใจเข้าด้านอกเงยหน้าขึ้น และหายใจออกครับพับไปข้างหน้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าเงยศีรษะพยุงตัวเองขึ้นและหายใจออกครับหายใจเข้าครับและเอาเหยียดขาสองครับข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง และหายใจครับพับตัวลงไปมือจับที่ข้างฝ่าเท้าฝั่งนิ้วนางหายใจเข้ายืดตัวขึ้นหายใจครับดึงข้อศอกครับยืดหน้าอกไปข้างหน้าพับตัวลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง หายใจครับมือลงมาที่พื้นแล้วจะเปลี่ยนข้างนะครับเป็นซ้ายหายใจเข้าพับซ้ายขึ้นมาเป็นครึ่งดอกบัวและหายใจออกประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง และหายใจครับพับลงไปมือจับไว้ที่ฝ่าเท้ายืดตัวพับตัวลงไปดึงข้อศอกยืดหน้าอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง และหายใจกลับมือลงมาที่พื้นมือซ้ายจับไปที่หน้าแข้งซ้ายครับ ดึงส้นเท้าด้านซ้ายมาข้างสะโพกซ้ายและหายใจออก หายใจเข้าครับยกแขนด้าน ซ้ายขึ้นครับหายใจครับพับลงไปเฉียงขึ้นประมาณมุมเสือนะครับไปทางมุมเสือ พับตัวลงไปงัดบั้นท้ายสะโพกขวาออกไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น และหายใจครับ เอาลงมาวางที่พื้นด้านหน้าเฉียงขึ้นไปทางซ้ายนะครับยกแขนขวาหายใจเข้าและหายใจครับพับไปข้างหน้าครับไต่มือด้านซ้ายตาม งัดบั้นท้ายสะโพกขวาออก หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้าขยับขึ้นมาครับ และหายใจออกหายใจเข้าขาด้านซ้ายไขว้มาทางขวา และหายใจ ออกประสานมือสองข้างหายใจเข้ายกขึ้นสูง หายใจออกครับพับไปด้านหน้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง และหายใจ ออกครับมือสองข้างไปด้านหลัง หายใจเข้าขยับขาด้านขวามาทางซ้ายและหายใจออกหายใจเข้าครับ พลิกกดสะโพกนะครับด้านซ้ายมาทางขวา กระต้านลำตัวไปทางซ้ายครับมองสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าและหายใจออกเห็นไหมครับขยับ ให้ตาตุ่มเลยหัวเข่าขึ้นขึ้นมาสักเล็กน้อยส้นเท้าด้านขวาสูงกว่าเข่าด้านซ้ายประสานมือสองข้างยกขึ้นสูง และหายใจออกประสานมือสองข้างไปด้านหลัง หายใจเข้าดันอกเงยหน้าขึ้น แล้วหายใจขับพับตัวลงไปด้านหน้า ยื่นอกนะครับดึงต้นแขนขึ้นงัดบั้นท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าพยุงตัวเองขึ้น และหายใจออกกลับมานั่งในท่าสุขอาสนะหายใจเข้าและหายใจออกเป็นครับสี่ห้าท่าง่ายๆนะครับลองไปฝึกดูนะครับคนไหนที่มีอาการปวดเจ็บตึงสลักเพชรนะครับลองไปฝึกดูครับรับรองฝึกบ่อยๆจะดีขึ้นแน่นอนนะครับเจอกันข้างหน้าสวัสดีครับ